ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่กัน หน้าบ้านหลังนี้ที่ลาดพร้าวนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของผลงาน พี่โหน่งนะครับคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างนะครับที่แวะมา เยี่ยมชมผลงานของพี่โหน่งนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้าน จากเดิมเป็นบ้านเก่านะครับแล้วก็มีการปรับปรุงใหม่นะครับก็เป็นบ้านแบบ2ชั้นยกสูงนะครับนี่คือส่วนของการปรับปรุงแล้วก็ งานสีแล้วก็ งานเก็บแล้วนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำงานนะครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เขาเรียกว่าต่อเติมเพิ่มออกมาเป็นห้องน้ำส่วนระเบียงนะครับและนี่ก็คือส่วนของการใช้ผนังที่เป็นเราเรียกว่า EPD โฟมกันนะครับ เราอ้อมต้นไม้ไปสักนิดนึงนะครับ ไปดูนะครับ นี่นะครับ นี่คือส่วนนี้ นี่นะครับ นี่ครับส่วนหน้าบ้านนะครับก็ ผนังนั้นใกล้เสร็จแล้วนะครับเริ่มงานสีแล้วก็เก็บ นะครับในส่วนของ การติดตั้งนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในที่นี่เป็นการออกแบบปรับปรุงบ้านโดยพี่โหน่งนะครับคุยแบบโหน่งตัวก่อนสร้างนี่แหละครับแล้วก็ดูแลควบคุมการก่อสร้างโดยพี่ชูนะครับนี่เป็นส่วนของโครงเหล็กระเบียงนะครับที่ ใช้งานนะครับ และนี่ก็ส่วนนี้เป็นส่วนที่ต่อเติมยื่น ออกมานะครับต่อเติมยื่นออกมาส่วนนี้นะครับนี่เป็นส่วนอันนี้เป็นส่วนบ้านเดิมนะครับ นี่คือส่วนบ้านหลังเดิมนะครับ บ้านหลังเดิมคือส่วนนี้นะครับนี่คือส่วนบ้านเดิม และนี่ก็เป็นส่วนของที่ต่อเติมยื่นออกมาใหม่ นะครับ ก็ผสมผสานให้เป็น บ้านแบบล้อกันนะครับแล้วก็เป็นส่วนต่อเติมนั้นส่วนหนึ่งก็จะเป็นการซ้อร่องแล้วก็ตัดจอยไว้นะครับอันนี้ก็เป็นงานสีเห็นไหมครับงานสีของพี่โหน่งเนี่ยนะครับขนาดทานะครับยังกริบ <laughs> เรียบกริบเลยนะครับนี่โน่นคนทาอยู่โน่นนะครับหนุ่มรูปหล่อกำลัง ทาอยู่นะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างนะครับแล้วก็หลังนี้ นะครับดูแลควบคุมการก่อสร้างโดย พี่บุญชูนะครับพี่ชูของเรานั่นเองนะครับนี่โคมไฟถ้าท่านเห็นนะครับก็จะเห็นโคมไฟสวยๆนะครับผ่านการคัดเลือกปรุงแต่ง อย่างดีอย่างละเอียดนะครับ นี่โคมไฟนะครับวันก่อนมาเขาก็เปิดให้เราดูนะครับ นี่ส่วนของชั้นล่างนะครับ นี่ครับโคมไฟก็จะมีหลายรูปแบบนะครับมีโคมไฟหลายรูปแบบ ในการติดตั้ง นะครับในแต่ละจุดแต่ละส่วนเห็นไหมครับแต่ละห้องนี้จะมีโคมไฟที่แตกต่างกันทั้งหมดเลยนะครับนี่โคมไฟนะครับนี่ก็เป็นส่วนของห้องน้ำนี่ยังไม่เรียบร้อยนะครับห้องน้ำนี่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ประตูเห็นไหมก็มีเก็บงานสีประตูบานนี้นี่พี่ชูลงมือทาเองเลยนะครับทาแล้วก็สอนเทคนิคเสริมเทคนิคให้กับทีมงานด้วยนะครับนี่แหละนี่คือ พี่ชูซึ่งเป็นทีมงานของพี่โหน่งนะครับนี่เห็นไหมครับนี่คือวงกบนะครับที่ มาเปลี่ยนสีเพื่อให้สอดคล้องกับตัวบ้านกับบานประตูนั่นเองนะครับอันนี้ก็ส่วนของหน้าบ้านที่เป็นส่วนของ ชั้นล่างนะครับ อันนี้คือจากชั้นล่างนี้ไม้นะครับตอนนี้ ทีมของพี่โหน่งอีกคนก็กำลังขัดไม้นะครับเดี๋ยวก็จะมีการย้อมสีไม้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนิดนึงนะครับข้างบนว่าเดิมนั้นเป็นอย่างไรมีห้องน้ำแบบสวยงามนะครับ อยู่ข้างบนนี้นะครับ นี่หนุ่มรูปหล่อของเรากำลังทาสีนะครับนี่ครับคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างนี่แหละนี่มาตรฐานต้องมาก่อนของเขานะครับ เห็นไหมครับนี่ กำลังทาสีตรงนี้นะครับ นี่ก็เปลี่ยนแปลงสีนะครับประตู นะครับนี่คือห้องหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นผนังเบานะครับกั้นห้องผนังเบาพื้นนี่ก็จะเป็นพื้นไม้นะครับเป็นพื้นไม้เดิมนะครับส่วนผนังนู้นก็เป็นผนังอิฐนะครับนี่ก็ตกแต่งโคมไฟ นะครับนี่ห้องน้ำนะครับห้องน้ำ นี่ปูกระเบื้องห้องน้ำโมเสสสวยงามนะครับนี่เห็นไหมครับความสวยงามของการทำงานของทีมพี่โหน่งคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างนั่นเองนะครับนี่แหละครับสวยงามกริบๆนะครับกับทีมงานคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างนะครับแล้ววันนี้ครับผมสัญชัย ขนานช่างรู้คู่บ้านเราก็มาอยู่กันที่นี่นะครับตามมาลุยมาดูกันนะครับก็เป็นผลงานคุณภาพของพี่โหน่งนะครับติดตามได้ทางเพจของพี่โหน่งนะครับคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างติดตามได้เพจคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างก็สัญชัย ขนานช่างรู้คู่บ้าน รายงานสดจากหน้างานที่ลาดพร้าวครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับติดตามผลงานของพี่โหน่งติดตามผลงานคลิปของช่างรู้คู่บ้านได้นะครับก็เราก็จะถ่ายคลิปนะครับกันแบบนี้แหละนะครับถ่ายคลิป แล้วก็เก็บภาพมาให้ดูนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่หลายๆคนนะครับอาจจะติดตามหลายๆคนก็อาจจะพูดคุยนะครับแล้วก็ จะดูได้ที่ไหนนะครับวันนี้ต้องบอกว่า ผลงานต่างๆที่ผมไปมานะครับของงานพี่โหน่งนั้นก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่เน้นคุณภาพในการทำงาน เน้นวัสดุมีคุณภาพเริ่มต้นตั้งแต่การออกแบบ อย่างสวยงามออกแบบตามที่ลูกค้าต้องการแล้วการก่อสร้างมีคนดูแลควบคุมการทำงานอยู่ที่หน้างานเลือกใช้วัสดุที่ถูกต้องสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็พี่โหน่งก็จะเป็นคนดูแลทั้งหมดนะครับหลังนี้ที่ลาดพร้าวนี่นะครับก็ขอบคุณที่ใช้วัสดุหลายๆอย่างที่ช่างรู้คู่บ้านบ้านโฟมศรีเมืองนนท์สัญชัยขนานนะครับก็ขอบคุณนะครับส่วนผลงานนั้นนะครับผมว่าวันนี้จากที่รู้จักกันมาและจากที่ไปนะครับถือว่าเป็นการทำงานที่มีคุณภาพทั้งความสมบูรณ์ความเรียบร้อยการส่งมอบทุกหลังนั้นสามารถส่งมอบได้งานตอนนี้ของพี่โหน่งนั้นมีแต่งานปริมาณที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็งานต่อเนื่องแกบอกว่าตอนนี้ 2 ปีแล้วนะครับคิวงาน 2 ปีแล้วนะครับเดี๋ยวถัดไปเรื่อยๆก็ 3 ปีแล้วนะครับนี่คือส่วนหนึ่งแล้วก็ทีมงานน่ารักทุกคนเลยนะครับใส่เสื้อ สีแดงโลโก้สีขาวนี่แหละครับคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างไปดูได้นะครับในเพจของพี่โหน่งเนี่ยจะมีแบบสวยๆนะครับแกทำ SketchUp สวยมากนะครับและนี่คือส่วนหนึ่งนะครับวันนี้ มาตรฐานต้องมาก่อนของทีมงานคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างช่างรู้คู่บ้านรายงานได้ด้วยความสบายใจนะครับวันนี้ก็พามาชมที่นี่นะครับไม่ได้นัดหมายไม่ได้เตรียมตัวนะครับผมมาก็เข้ามานะครับไม่ได้มาแต่ตอนที่ส่งของนะครับพอใกล้เสร็จนี้นะครับคุณภาพของงานนั้นเราจะมาดูกันตอนนี้แหละครับใกล้เสร็จนะครับก็จะเห็นความเรียบร้อยของงานต่างๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับของ นี่ครับเห็นไหมครับห้องน้ำนี่ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับได้ความสวยงามแน่นอนนะครับ นี่ครับแน่นอนครับนี่ครับรูปผมเองนะครับสะท้อนอยู่ข้างในนี่แหละครับนี่คือส่วนหนึ่งของความเนียบๆของทีมงานคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างครับ